มาแล้วจ้า
ขี่อยู่ถนนพุ่นนี่เขามีมารยาทดิ
ขี่หลายแท้
เจ้า
คือพ่อใหญ่มันคัก จอดขี่ บุ้ย
ขี่ปั๊มบ่ได้แล้วว่าอัน
ห่าว
มันบ่ฮอด
ขี่ขี่มันทางกางเกงในแล้วพุ่นน่ะ
นะมันก็เงียวเปิดมาแล้ว
บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ
ญาติเด็กเปิดญาติวะฮะก็เปิดญาติวะก็เปิดญาติปะนะระวังนะระวังนะโดดวะก็เปิด นี่ดี
เปิ้ลเปิ้ลมักเล่นนำหมาใหญ่
หวงหวง
ขี่ติดดากเลยเพิ่นน่ะ
หวงหวงหวงโอ้หวงอะ
โอ้ติดเสื้อพร้อม
เออ
ป๋อมแป๋ม
ไปซักน้ำออก
อุ้ยขี่ติดเขาคือโดดขึ้นไป
เอามา
น้ำอยู่รอนั่นล่ะ
หวงเขาเด็ก
นี่น้ำอยู่นี่พี่เล่มาซักนี่ ซักน้ำออกนี่ ถึงแล้วค่ะพี่น้อง
ก็สิไปอ่านกินแล้วกินเพิ่นที่ของเจ้าของมาอีกแล้วผู้หนึ่งคุณ
ปื๊ด
อะไรหนู
ยำบักม่วง
ก้อยจ้า
ไปสิกะอันไอ้ไผกะเสียกะอันแล้วกินเหล้าติแม่เซ็นนะจ้า
ปื๊ ด
อีก
ใช่อีกอยู่
ปื๊ดบักหวดข่า
อู้ก่อยบักม่วงก็เสียใจ
บักหวดข่าผู้ใด
เอาเบียร์ลองซิมมึงใช้ตำปลาซื่อๆ
คือได้บักหวดข่า
อืม
ซ้ำนี่แซ่บแล้วบ่ต้องหยังหลาย
แม่นล่ะก็กินจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าโรยบักพริกผงนิดหนึ่ง
บ่บักพริกบ่ใส่เผ็ด
นี่ละเล่นงานข่อยเมื่อวานเนี่ย
อือ แต่เด็กเด็กน้อยนี่กินดีดีล่ะ
ตอนนี้ล่ะแม่ก้อยให้กินเราบ่ต้องการอิหยังดอกส่ำนี้ล่ะ
ศูนย์รวมยูทูบเบอร์วันนี้ค่ะ รอติดตามเลยเพราะว่ามื้อนี้ถ่าย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพบกับ
MV พี่น้อง
อ่าหลาย ๆ ช่องของลำเพลิน Official นะคะทุกคนค่ะ
OFFlCAL
มื้อนี้ก็สิไปถ่าย MV อยู่ในเมือง
บ้า
ช่วงบ่ายโมง
รักซิมเพิ่น
ลุ้นว่าสกายสิมาทันบ่
โดจื้อได้ละตีโดอย่าสวบฉันเด้อฉัน
สกายเป็นพระเอกบ่มื้อนี้
ที่นึกว่าเด้ทำไมแม่เราเห็นยังกินพี่น้องโอ้ย
แม่น
ก้อยเห็ดขม
ผมทุกคน ตอนนี้เขาคูเลแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ภาษาไทยเลย
โคเลค่ะ
เอออุ้ยวันนี้นางเอกของเราทำอะไรเอ่ย
ก้อยเห็ดขมพี่น้อง ตอนกินแซ่บแซ่บเดะแต่ว่าตอนกินน้ำนั่น
อุ้ยใส่เสื้อสีหวานแหววจังเลย
ได้ไปกินน้ำห้ามกินน้ำ
ไหน
นี่ไง สีชมพู
สดเลย
ทำไมมันไม่แมตช์กันล่ะแม่
น้ำ
อุ้ยไม่ให้มันแมท
อุ้ยเสื้อสีชมพู
ถ้าแมทมันไม่วัยรุ่น
เสื้อสีชมพูกางเกงสีฟ้า
ใช่
อุ้ยเลิศมากเลยพาเท
เกือบ
เกิบ
ลด้วย เกือบสี
เกิบสีส้ม
อุ้ยแม่คุมธีมได้ดีมากค่ะ สีเดียวกันเลย
แกมโบเนาะ
แกมโบข้างล่างมันบ่ลื่น
นี่น้ำป้ายังคือแสบ
เอามาบ่บักหอยผลกันเฮาสิเบียร์เบียร์มาบ่บักหอยมันคายมันคายไป ปื๊ดแม่นมันคายบ่ล่ะแม่นี่
อุ้ยมันต้องล้างออกไว้เรื่อยๆ มันคายนะมันคายอยู่แต่มันต้องล้างไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อย
งมมาบ่แม่นว่าสิใส่แกงโลดเดะพี่น้อง มันสิหยาปะโถ่
ๆยาแล้วมันบ่ได้มันต้องล้างแล้วก็แช่ใหม่ล้างแช่ใหม่ล้างแช่ใหม่
งมมื้อวานกับน้องเบียร์ถูกถีบลงน้ำ ถูกสุกลงน้ำ กำลังคาย สิได้ล้างแช่ใหม่ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน มื้อวานอุ๋งอิ๋งซักเกิบช่วยแม่พี่น้อง ซักเองหมดเลยนะนี่ อุ๋งอิ๋งกับอีแม่พากันซักเกิบช่วยกันมื้อวาน แต่ว่า FC เพิ่นทักมาบอกว่าแม่น้อยกับป๋อมแป๋มอั่น
อุ้ย
เลานอนอยู่
ไม่ใช่เออก็ได้ เอา
ซักแล้วบ่
ไปเบิ่งบักหอยอยู่
อย่าเอิ้นจอยจอยเด้อชื่อพ่อข่อยเด้อ
ฮะ บักหอย
อือ
โอ้ยมันนี้มันสิเมื่อวันสิกลับห้องมันนี้มันเที่ยงว่าซั่น
เขาท้วง
จำได้แล้ว
ได้หลายแล้วเนาะ
วันล้างหน้ามามันเลยจำบ่ได้เด้
เอา
เห็นไหม
เอาคือแรงแถบักโบบักโบ
อันนั้นเป็น
ผู้นี้ล้างหน้ามาก็เลยจำบ่ได้
หวานค่ะ
หมดตาหน้าโค
อันนั้นก็ อันนั้นก็อันนั้นก็ช่องของเจ้าต่างหากตินั่น
กินแล้วก็เออ
แม่น
ป้าเจ้า
มันบ่แม่นบอกว่า
FC บ่วินบ่หยังตินั่นน่ะ
อุ้ยไอ้
ฮะ
มีช่องกระช่างคนกี่ขันไทยคือหยังนี่
เฮ้ย
เรานอนเราบ่มีเวลาพักผ่อน
พี่น้องกินข้าวค่ะ
โอ้สามสี่คลิปก็พอแล้วบ่เอาอะไรดอก
แต่เราก็ยืนอยู่เทิงเวทีกับเมื่อยไปแฮงแล้วเนาะ
เมื่อวานวัดความดันกับแม่น้อย
ได้พอได้กินข้าวกินน้ำกันพอและล่ะชีวิต
FC ทักมาบอกว่า วัดผิดว่าซั้น
ฮะ
อย่าหันซ้ายขึ้นเทิงให้หันซ้ายลงข้างล่าง
เอาเดี๋ยว
แล้วก็ยาม ยามวัดอย่าปากความดันมันสิสูง
เอาเดี๋ยว
เอา
ผู้ใด
ยังไทยไทย
เอาสิ
FC ว่า
มองเขาจากวัดวัดเรียนๆแม่บ่ได้วัดจริงวัดจัง
อุ๊ย
ก็ว่าไปอีก
เอื้อยวัดจริงอยู่เดะ
เอาติเจ้าวัดจริงอยู่แต่ว่านำบ่ได้วัดจริงวัดจัง
เดี๋ยวเก็บคอ
แต่บันผู้ใดก่อนนะพอบ่อีสานเรานัดเราก็ยังบ่หุ่มแขนเราอยู่บ่ว่า
จนเออเลอ
โอ้ยกระเบาอีสานมาสู่
แม่น้อยคุมวัดให้ไว้จนเออเลอ
เป็นแบบ
นั่งนั่งคิดก็กินแล้วก็นอน
อื้อพี่น้อง
ถ้าได้ไปเอ็มวีน้ำอยู่
พักพักกันจ้องอ๋อนี่ไปนอนอยู่ไสนี่เพียลงหัวอีกแล้ว
แต่ว่า ของข่อยจั่งใดก็ต้องไปด้วยโดย
เอาจะมาเบียร์ฝรั่งฝรั่ง
จองเขาคว้างไง
อุ้ยอย่าว่าฝรั่งเถอะ
อุ้ยเบียร์เบียร์อยู่นะ
พ่อใหญ่อั่นโจ
ก็จะได้อันไอ้ป๊อตแม่
request มาแต่แต่ตอนดึกแล้วมื้ออื่นไปถ่าย MV เด้อ
นี่ไหมตาแซ่บหน่อยไหม
นี่ไหมนี่ไหมเอาเขาไม่ต้องสอนมาสด
เฮ็ดได้ไหม
ดึงเข้า
โอ้ยฮะนี่แก
นี่แม่ช้อนพี่
ดึงเข้ากลุ่มเรียบร้อยกลุ่ม MV แต่ว่าบ่ได้ไป
โอ๊ยหลายคนบ่เห็นช้อนเด้อว่ะ
บ่ได้ไปเป็นนักแสดงเดะ
นี่แม่สอนแม่ไปหาอย่างนั้นนี่
ไปถ่ายคลิป
เป็นกอบเป็นกำอยู่ค่ะ คุณ
เอาตี
เชิญนั่งค่ะ
อืม
เอาว่าเห็นไหมเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตักกินจะคำหนึ่ง
คนไทยอยู่นี่ไปเบิดไปไทยยังไม่อยู่เลยว่ะ
เอาไปไป
ตักกินจะคำหนึ่ง
อืม
ฟังแล้วบ่ได้ไป
ไปเบิด
นี่นัดนะคะพี่น้องไฟดับไฟวิ่ง
ไปซอยกัน PR
เป็นไทยยังดีเลยล่ะ
อืม
พี่จะบอกเขาว่ากินแต่มันอ้วนแล้ว
เอาไปไหมอ่ะ
ไปอยู่
ยังนั่น
มันกดแล้วมันกิน
โอ้ยอะไรเนี่ย
กล้วยมึงจะแดกกล้วยไป
มก
นี่เด้
มกเอ้ยมันมันมันเป็นหมก
แซ่บไหมเนี่ย
เอาดิ
มันคือยังอันนั้น
แต่กินเนาะอยู่ได้
มันคือยังอัน
บ่ได้แสดงเอิ้นกูไปถ่ายคลิปซื่อๆก็เอิ้นกูเข้ากลุ่ม
วางโฆษณาเอาเอง
สกายมาเด้อลูกเด้อ
ตอนกิน น่ะแซ่บแต่ว่ากินน้ำลงบ่ได้
แต่ละมัน
นี่ว่า
เลือดเลือดเลือด
ก้อนที่ขม
นี่นะคะไปกันน้องกันเป็นกลุ่ม
ไปกันนี่แหละ
อันนี้เออให้เป็นเพิ่มไกลป่ะ
ม่วน
ขี่รถน้ำดากกัน
บ่รู้อยู่ในเมืองนี่แหละ NT นี่แหละที่ใส่ตู้โทรศัพท์อยู่ใน
เอาเปล่าไปนอน
ซุ้มสาย
ไปกินกันไปนอน
แบบว่าโทรศัพท์สมัยก่อน
เฮาบ่ต้องนอนหลายนอน30นาทีพอ อีหลีแต่ละมื้อส่ำนั้นล่ะ
อุ้ยพี่ปอกมาไปอีกแล้วคนเนี่ยนี่คนเนี่ยนี่ว่ามันแกล้งแจ็ค
แล้วจากจะหากินน้
นอนสามสิบนาทีมันว่า
ไม่กินน้ำได้ดื้อ
ให้บ้านนอนจ้าหนูสิบ่นอนดอกเพราะว่าเรา
ำผ่านไปสามสิบนาทีก็กินน้
ไอ้จีนอนอยู่ แต่ว่า
ผมแห้งจู้มัน
จีนอนประมาณนี่นะครับที่ตื่น
พี่เปียวเพื่อนสาวมึงนี่ทักมาอีหยังคนหัวพุทธเสา
ำคันกินน้ำแล้วมันขม
คนหน่อย
คิดถึงนะจ้าเดี๋ยวต่อว่าจ้าเอาแค่เนี้ยเอาให้กูวางในสันใช่ปะคิดถึงเหมือนกันสิบอก
บอกเพิ่นฉันตอนเลยไม่เป็น
คุณละอหย่างที่หาจังอีดอก
นี่แหละคือหากันของแท้
เออแต่ละมือแต่ละเฟียกมึงว่างงานข้างบ่ได้สร้างเวียกอิหยัง
อยากนอนแห้งพะนะ
แล้วที่เราไปนอนอยู่ใต้ต้นมะม่วง
มองประจำแล้ว
ต้นมะม่วงเมื่อย
ไม่หน่อยไข่เพราะว่าเป็นไข่
ได้อยู่ได้คลิปหนึ่ง
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จะเสียจะเสียวเนาะ
ต้องหาถามหาบอกกันใช่
เอาพี่น้องคลิปนี้.